ผมจะลองขึ้นแบบนี้ดูครับ ขอบคุณที่เธอให้ฉันเข้าไปเรียนรู้ในรักครั้งใหม่ อย่างน้อยก็ทำให้ฉันรู้ใจตัวเองว่าฉันรักเธอ แม้จะไม่เป็นไปตามที่คิดไว้ทุกอย่าง รักนั้นไม่มีสมการเป็นสูตรสำเร็จให้ใครอยู่แล้ว แต่ฉันเองก็ยังตั้งใจอยากลองให้รู้ไป ยิ่งนานยิ่งทุ่มเทไปเท่าไรยิ่งกลับต้องเสียน้ำตา ยิ่งใจมันอยากให้เธอรู้ใจยิ่งทำให้ฉันเสียใจ เหมือนว่าฉันนั้นรู้ว่าควรทำเช่นไร สุดท้ายก็กลายว่าฉันพยายามมากไปจนใจอ่อนล้า นี่ฉันรักเธอมากไปหรือเธอไม่มีใจให้ใคร ไม่ต้องไปหาคำตอบจะดีไหมแค่รู้ว่ารักก็พอไม่ต้องไปทำความเข้าใจ คืนคิดคิดมากไปก็ไม่ได้อะไร ยิ่งทำให้มีน้ำตายิ่งผิดหวัง ไม่ต้องไปหาคำตอบ จะดีกว่าปล่อยปล่อยให้รักมันเป็นไปตามที่เธอไม่เข้าใจ เมื่อเธอเลือกแล้วไงทุกจะไปโทษใคร ยังไงก็ยังมีกันและกันยังคงมีฉันและเธอ ไม่ต้องไปหาคำตอบจะดีไหมแค่รู้ว่ารักก็พอไม่ต้องไปทำความเข้าใจ คืนคิดคิดมากไป ไม่ได้อะไร ยิ่งทำให้มีน้ำตายิ่งผิดหวัง ไม่ต้องไปหาคำตอบ จะดีกว่าปล่อยปล่อยให้รักมันเป็นไปตามที่เธอไม่เข้าใจ ก็เธอเลือกแล้วไงทุกจะไปโทษใคร ยังไงก็ยังมีกันและกันยังคงมีฉันและเธอ เอาอีกแล้วพี่พี่นุร็อกอีกแล้ว Leader leader เราจบกันด้วยคันทรีนะ ยังคงมีฉันและเธอ เย้มันจะตื่นเต้นไปทุกเพลงไปไหน
ครับเคยขับไปใครใครใครเคยขึ้นไปปลายบ้างไหมครับทางโค้งเยอะๆครับเดาไม่ได้ว่าโค้งมันจะเป็นยังไงตอน ไปปลายแล้วถ้าไปตอนกลางคืนแล้วไฟหน้าดับด้วยครับผมรถไฟหน้าดับเป็นเมื่อกี้แหละครับแบบเมื่อกี้แหละครับผม
ต้องมีคนส่ง เออเพลงต่อไปเราเรียบๆง่ายๆบ้างก็ได้นะขออนุญาตนะครับ มีเพลงอ๋ออีกเพลงหนึ่งผมเก็บไว้หลังๆก็ได้นะคุยกับตัวเองอีกละคุยกับตัวเองประจำมันมีเพลงของผมอีกเพลงหนึ่งที่ชื่อเพลง In My Room นะฮะก็เป็นเพลงที่ผมมีแรงบันดาลใจมาจาก Carpenters นะครับเพลงนี้ก็คือจริงๆเราไม่สละสลวยเท่าเขาหรอกแต่ Carpenters เนี่ยผมผมฟังตอนเด็กๆแบบไม่รู้เรื่องอ่ะแม่ผมก็ฟังแม่ผมก็ฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องหรอกแต่คนรุ่นนั้นเขาฟังเพลงฝรั่งกัน
ครับ
ผมก็เลยได้ฟังด้วยแต่พอมาตอนโตที่เล่นดนตรีเป็นแล้วเนี่ยได้ผ่านการฟังนู่นฟังนี่ฟังแจ๊สฟังอะไรพอกลับไปฟัง Carpenter อีกทีในวันที่ผ่านดนตรีมาเยอะแล้วก็ผ่านชีวิตมาเยอะด้วยเนี่ยมันลึกซึ้งมันรู้สึกได้ถึงว่าไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาหรือว่าจะเป็นตัวของคาเรนคาร์เพนเตอร์เองที่เรารู้ประวัติเขาเขาก็ต้องมีความเก็บกดอะไรของเขาอยู่ซึ่งแต่เขาถ่ายทอดความเก็บกดความอะไรต่างๆของเขาออกมาออกมาเป็นรูปแบบที่สวยงามมากๆผมผมใช้คำว่าวงเนี้ยกับเสียงของคาเรนคาร์เพนเตอร์เนี่ยเขาเป็นเสียงที่เขาเรียกอะไรเสียงที่จรรโลงโลกฮะ
อืม
และอีกอย่างที่คล้ายๆกับทางขึ้นไปนะฮะเขามีคอร์ดอะไรที่แบบไปไหนไม่รู้แต่เขาสวยนะฮะ
ครับ อ่า
อย่างเช่นเพลงอะไรนะ I say goodbye to love no one ever can live without you now
เออ เพราะมากเลย เออ
มันตอนเด็กๆเราไม่ได้สังเกตว่ามันไปขนาดนี้นะพี่นุ
ใช่
แล้วมันไม่ได้มีท่อน fix แบบเพลงป๊อปที่เรารู้จักมาเลยกลายเป็นว่ามันมันโหมันริสมาหลาแล้วก็แสดงถึงอารมณ์ได้ดีแต่ผมก็ถอดความมาได้กระจิตลิดเป็นเพลง In My Room ฮะมีมีบางช่วงบางตอนที่ที่คล้ายๆแต่ว่าเดี๋ยวจะเอามาเล่นให้ฟังในช่วงหลังนะพูดตั้งยาวนะเล่นเพลงอื่นนะ
เออผมก็นึกว่าจะเล่น In My Room แล้วเนี่ยครับผมเออ
<coughs> ผมเล่นเพลงนี้ดีกว่าครับกระตุ้นความเขาเรียกอะไรอ่ะได้ได้อยู่ครับได้อยู่ครับบอกแอดมินว่าได้อยู่ครับก็คือของคุณสติงสติง ไม่เลิกตั้งแล้วทีนะ โอเค พอใจละ เพลงนี้เป็นอีกเพลงนึงที่อยากเล่นที่มันจริงๆมันคือออกร็อกใช่ไหมครับพี่พี่นุ Every Breath You Take ครับ เอาเป็นว่าไม่เล่ามาก เคยเอาไปเล่นกลางคืนแล้วรู้สึกว่าชอบเป็นอีกเพลงที่ชอบ แล้วไม่คิดว่าตัวเองจะสามารถเล่นและร้องได้ วันนี้ร้องให้ฟังนะครับ Every breath you take, every move you make, every bond you break, every step you take, I'll be watching you. Every single day, every word you say, every game you play, every night you stay, I'll be watching you, yeah. Oh, can you see? You belong to me. The how important it is that every step you take, every move you make, yeah, every vow you break, every smile you fake, every claim you stake, I've been watching you. Since you're gone, I've been lost without a trace. I dream at night, I can only see your face. I look around, I just you're a candy place. I feel so cold and alone with you to blame. I keep crying, baby, baby, please.
There, boy. Oh, can't you see? You belong to me. But how important it is every step you take, every move you make, every vow you break, every smile you fake, every claim you stake. I've been watching you. Every claim you pay, every night you stay, I've been watching you. Everybody, I will watch, I will watch you. Judy, ooh yeah, Judy, ooh yeah, ooh. I will watch, I will watch, I will, I will watch, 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 I will, I will watch you. Do-do-do-do. I've been watching. Every breath you take. Wow.